Hello English กับครูแนนคนเดิมเพิ่มเติมกับศัพท์ภาษาอังกฤษและวิธีการที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้แบบง่ายๆสบายๆสนุกไปด้วยกันนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะทักทายกันนิดหน่อยนะคะเรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะประโยคที่เราทักทายภาษาอังกฤษกันอย่าลืมนะคะก็ How are you? How's everything? How's life going นะคะแล้วก็ How life treating you? คุณลองทักทายแล้วคุณฟังลองตอบในใจนะคะ How life treating you? เราก็สามารถตอบได้ว่า I'm good I'm fine แบบนี้นะคะอย่าลืมนะทุกครั้งคุณจะพยายามลองพูดลองถามแล้วคุณผู้ฟังก็ช่วยตอบด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ครูนึกถึงว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะคะไปทานกาแฟนะคะเราก็อ่ะแน่นอนร้านกาแฟที่คนชอบไปนั่งกันชิลๆนะคะก็เลี่ยงไม่ได้นะคะก็จะมี Starbucks นั่นเองนะคะซึ่งร้านกาแฟแห่งนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการสั่งนะคะที่มีแก้วแปลกๆนะคะอย่างที่คุณผู้ฟังได้เคยเข้าไปแล้วก็เอ๊ะทำไมเขาไม่สั่งเป็น S M L ไม่เป็น small นะคะ medium large extra large ใช่ไหมคะทำไมเขาไม่สั่งกันแบบนี้หรือบางคนบอกว่าโอ้ยครูก็สั่งง่ายๆเข้าไปก็ <laughs> แก้วเล็กค่ะแก้วใหญ่ถูกไหมคะแต่บางทีเกิดเราเข้าไปสมมุติว่าสมมุติว่านะตีต่างเรามีโอกาสไปที่ต่างประเทศนะคะแล้วอ่ะอย่างเช่นครูเนี่ยกำลังใฝ่ฝันเลยว่าอยากจะไปที่ Starbucks สาขาแรกสักหน่อยลองดูสิว่ามันจะแตกต่างกับที่ไทยไหมนะคะอ่ะแต่นี้เมาท์มอยให้ฟังนิดนึงว่าจริงๆเขาบอก Starbucks ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะครูเคยไปที่สิงคโปร์อ่ะครูเคยไปที่สิงคโปร์นะคะราคาเนี่ยเรียกว่าถ้าเทียบกับเงินของสิงคโปร์เนี่ยถือว่า Starbucks เป็นกาแฟไม่ได้ราคารุนแรงนะคะแต่ถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยกลายเป็นแก้วหนึ่งคือแบบโอ้ my god นะคะประมาณสองร้อยกันเลยทีเดียวนะคะขึ้นไปหรือว่าอาจจะเป็นร้อยปลายๆนะซึ่งเดี๋ยวนี้ร้านกาแฟส่วนใหญ่ถ้าคุณผู้ฟังไปใช้บริการของเขาเนี่ยนะคะมันก็จะราคาอะไรทำนองนี้แหละนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของ business นิดนึงอ่ะครูแอบเมาท์มอยให้ฟังนิดหน่อยนะคะในเรื่องของกาแฟเนี่ยนะคะมันจะไม่เขาก็คิดคอนเซปต์มาว่าฉันจะเป็นแบบฉันจะไม่ใช่แค่ร้านกาแฟคุณผู้ฟังนึกออกไหมแต่ฉันจะเป็นที่ที่แบบเออคุณมานั่งทำงานคุณมานั่งประชุมมาคุยนู่นนี่นั่นได้นะคะก็ง่ายๆเหมือนเขาก็คิดค่าไฟค่าใช้สถานที่เหมือน co-working space นะคะของเราไปในตัวนะคะเพียงแต่ว่าคุณแค่แค่เข้ามาแล้วก็ซื้อกาแฟแต่จริงๆซื้อขนมก็ได้นะคะทีนี้อ่ะสมมุติว่าเราเนี่ยได้ไปที่ Starbucks สาขาแรกของโลก นะคะแล้วก็ไปเยี่ยมชมไปดูแล้วพอเราไปดูปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าไปที่นั่นเนี่ยนะคะเราจะสั่งกาแฟอย่างไรแบบไหนบ้างนะคะวันนี้ครูเอาหัวข้อนี้มาฝากกันแต่เดี๋ยวขอยกไปตอนท้ายนะคะตอนนี้เนี่ยอยากให้ทำความรู้จักกับแก้วสามขนาดอ่าคุณฟังอ่าก่อนที่จะไปดูเรื่องแก้วกันเนี่ยนะคะเรามาดูคำนี้กันนิดหนึ่ง The meaning of grande, venti, and the reason why Starbucks create all these names instead of small, medium, large. ทันไหมคะครูไปช้าๆอีกหนึ่งรอบ วันนี้เราจะมาดูเรื่องนี้กันค่ะ The meaning of grande, venti, and the reason why Starbucks create all this name instead of small, medium, large นะคะครูจะพามาดู สาม คำนี้ว่าทำไม Starbucks ถึงดึงชื่อนี้นะคะคำว่า grande venti แล้วก็ tall เนี่ยมาใช้แทนแบบ small medium แล้วก็ large นั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะเขาก็จะมีไซส์นะคะ มีทั้งหมด สาม ไซส์ มีคำว่า tall นะคะ แล้วก็ grande แล้วก็ venti แก้ว tall จะเป็นไซส์แบบแก้ว small นะคะ แล้วก็ grande เป็นไซส์กลางค่ะ แก้วแก้ว tall เนี่ยจะเป็น สิบสอง ออนซ์นะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็ grande เนี่ยจะเป็น สิบหก ออนซ์นะคะ ออนซ์ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเป็นหน่วยวัดแบบปริมาณน้ำอะค่ะ เคยได้ยินไหมคะ เวลาเราชงนมให้น้องชงนมให้หลานเนี่ยนะคะ หรือให้ลูกเนี่ยจะเรียกว่า ounce หน่วย ounce ค่ะ O N Z นะคะ เรียกว่า ounce นั่นเองนะคะ ก็คือ on แล้วก็เติมเข้าไป ounce ก็จะมี สิบสอง สิบหก และ ยี่สิบ ค่ะ ไล่ไปเป็น tall grande แล้ว venti นะคะ แต่ว่าวันนี้สอนแค่นี้คงจะง่ายเกินไปนะคะ คุณฟังบอกโอ้ยรู้อยู่แล้ว เรามาดูนิดนึงนะคะคำว่า grande สะกดด้วย G R A N D E นะคะ เราออกเสียงได้ว่า grande หรือ grande ก็ได้ค่ะ เป็น grande หรือ grande ก็ได้นะคะ ก็เป็นภาษาโรมันค่ะ จะมีความหมายว่าใหญ่นะคะ แปลว่าใหญ่ ก็คือ large big หรือ great ก็ได้นะคะ large ที่สะกดด้วย L A R G E large ที่แปลว่าใหญ่นะคะ big เหมือนกันก็แปลว่าใหญ่ แล้วก็ great ก็แปลว่าใหญ่ G R E A T นะคะ great big ก็ B I G big นะคะ โอเค ถัดมานะคะ เขาบอกว่าคำว่า grande เนี่ยอ่ะครูไปหาข้อมูลเป็นรากศัพท์มาฝากคุณผู้ฟังนะคะ บอกว่าเป็นภาษาโรมันนะคะ แล้วก็ grande เนี่ยจะหมายถึง a cup of coffee smaller than venti นะคะ grande นะคะ smaller than venti but larger than tall จำได้ไหมคะ เมื่อกี้คุณไล่ว่า tall grande แล้วก็ venti นะคะ มันจะอยู่ตรงกลางค่ะ ก็เลยบอกว่าเป็น a cup of coffee เป็นกาแฟหนึ่งถ้วยค่ะ smaller than venti นะคะเล็กกว่า venti ค่ะ but larger than tall แต่ใหญ่กว่า tall ค่ะ usually sixteen ounce นะคะ หน่วยออนเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้ครูบอกว่าตัวสั้นเนี่ยนะคะ ตัวสะกดย่อเนี่ยเป็น O N Z ใช่ไหมคะ ตัวเต็ม อ่ะครูสะกดตัวเต็มให้ฟัง R U N C E S O U N C E S ounces ounces นะคะ จะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ อ่ะ อันนี้ฝากไว้ ต่อมามาดู venti กันบ้าง อ่ะ คำนี้น่าสนใจนะคะ grande เมื่อกี้เป็นโรมันนะคะ venti ค่ะ เวลาออกเสียงจะไม่ใช่ venti venti ไม่เอานะคะ อ่ะ ven ven จำได้ไหมคะ ครูเคยสอนตัว v v จะต้องเป็นเสียง v แบบนี้นะคะ v เป็น venti venti นะคะ อยากได้แก้ว venti นะคะ เป็นภาษาละตินค่ะ ซึ่งตัวนี้นะ ถ้าคุณผู้ฟังชอบเล่นเกม นี่ ถ้าใครเล่นเกมนะคะ บางทีเกมเนี่ยนะคะ มันจะเอาศัพท์โรมัน กรีก ละติน มาตั้งชื่อตัวละคร อ่า นี่เห็นไหมคะ ใครเป็นสายเกมนะคะ gaming เนี่ย เอาไปดูได้ หรือใครที่ชอบพวกอ่าน อ่านใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นสารคดีนะคะ หรือว่า อะไรก็ตามที่มีศัพท์ภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณผู้ฟังอาจจะได้เจอตัวนี้ vent นะคะ เป็นภาษาละตินแปลว่าลมค่ะ vent แปลว่าลมค่ะ vent แปลว่าลม ลมที่พัดไปพัดมา ก็จะไปเชื่อมกับคำนี้ค่ะ vent ที่แปลว่าช่องลมนะคะ เราจะเจอตามแบบพวกอุปกรณ์ในบ้านนะคะ vent จะแปลว่าช่องลมนะคะ แล้วมันก็จะมีอย่างเช่นในเกมเกมนี้เกมที่มันเคยฮิตก่อนหน้านี้นะคะ คือเกม Among Us นะคะ Among Us นะ มันก็จะมีตัวเอ่อ imposter นะคะ ที่จะต้องมุดลงไปในช่องลมเพื่อแอบเพื่อน ก็เรียกว่า vent นั่นเองนะคะ หรือเรามาดูค่ะ เพิ่มเติมว่า อ้าว แล้วเกี่ยวอะไรล่ะคะครู เกี่ยวอะไรล่ะครับอีเวนต์เนี่ยช่องลมนะคะ เกี่ยวอะไรกับ Starbucks จริงๆเป็นภาษาอิตาลีนะคะแปลว่า ยี่สิบ twenty นะคะ venti แปลว่า twenty นะคะ venti เนี่ย vent เนี่ยแปลว่า ยี่สิบ ดังนั้นเนี่ยนะคะเขาก็เลยเอามาตั้งชื่อนะคะเพื่อความเก๋ๆนะ ดึงศัพท์ภาษาอิตาลีนะคะ Italy นะคะมาใส่เข้าไปนะคะ โดยที่ venti เลยแปลว่าหน่วยที่มันเป็น ยี่สิบ ออนนะคะ มันก็เลยอยู่ตรงกลางเนาะ ยี่สิบนะคะที่ครูบอกมันเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะเป็นไซส์แก้วนะคะ ก็มาดูว่าเอ๊ะพอเป็นแก้วเนี่ยมันก็อย่างที่ครูเล่าให้ฟังว่ามี สิบสอง ออน สิบ สิบหก ออนนะคะ แล้วก็เป็น ยี่สิบ ออนนั่นเองนะคะจำง่ายๆ vent คือลมนะแล้วก็แปลว่า ยี่สิบดังนั้น venti คือแก้วใหญ่สุดนะคะ ก็คือ ยี่สิบ ออน tall คือเล็กสุด ขนาด tall นะ tall แปลว่าสูงใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นในแก้ว starbuck เนี่ยจะหมายถึงแก้วแก้วเล็กสุดเลยนะคะ แล้วค่อยมา grande grand ก็คือใหญ่เหมือนกัน grande เนาะ เราทำไม starbuck เนี่ยเขาถึงเอาคำเหล่านี้เนี่ยมาเรียกทำไมไม่ใช้คำง่ายๆนะคะ เพราะว่าเขามีคอนเซปต์ค่ะว่าถูกดีไซน์มาให้มีแบบแนววัฒนธรรมอิตาลีนะคะทำไมครูออกเสียงอิตาลีตรงนี้ไม่เอาอิตาลีนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่าอิตาลีชาวอิตาลีจะเรียกว่า Italian state ไม่เหมือนกันนะคะ Italy Italian ทันไหมคะ Italy Italian ชาวอิตาเลียนอยู่ในประเทศอิตาลีนะคะโอเค เป็นวัฒนธรรมอิตาลีค่ะนะคะ ก็เป็นความชื่นชอบของเจ้าของนั่นเอง ก็เลยนำภาษาอิตาลีนะคะ มาใช้นั่นเองนะคะ ก็เลยตัดไซส์บางไซส์ออกนะ แล้วก็ให้หาคำศัพท์อื่นนะคะที่มีความหมายที่แปลว่าใหญ่เข้ามานั่นเองนะคะ โอเค งั้นต่อไปนี้นะ เราอาจจะใช้เป็น small medium large ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้ให้ตามนั้นก็จะเป็น tall grande แล้วก็ venti นั่นเอง อ่ะ ทีนี้กลับมาตรงนี้บ้างว่าครูขาได้และโอเค การสั่งกาแฟเนี่ยมีหลายไซส์นะคะ ทีนี้ถ้าหนูเนี่ยจะไปสั่งกาแฟหนูจะพูดอะไรบ้าง หรือประโยคที่เราจะเจอนะคะ จะมีอะไรบ้างครูเอามาฝากเหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ฟังลองมาดูด้วยกันว่ามีอะไรบ้างที่เราน่าจะเอาไปใช้ หรือเราเคยใช้กันนะคะ หรือเราเคยได้ยิน เอาล่ะค่ะ มา ประโยคแรกค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะทานอะไรให้เราพูดว่า I have I will have I will have ทันไหมคะ I will have I will have ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำนามที่เราต้องการ เช่น I will have a croissant นะ I will have a croissant หรือ I will have a cup of coffee I will have a cup of coffee ฉันขอกาแฟสักแก้ว ขอครัวซองสักชิ้น หรือเราเดินเข้าไปค่ะ ถ้าเราไม่บอกฉันขอ เราถามเขาก็ได้ว่าคุณมีสิ่งนี้ไหม เอาละค่ะ พร้อมนะคะ คุณมีสิ่งนี้ไหม ภาษาอังกฤษพูดว่า do you have do you have แล้วคุณผู้ฟังก็ตามด้วยสิ่งที่คุณผู้ฟังต้องการค่ะ เช่น do you have an apple pie? Do you have an apple pie? เราจะเป็นเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงไหนก็ได้ค่ะ แต่ขอให้ออกเสียงถูกว่าเป็น do you have an apple pie? Do you have an apple pie? Do you have a donut? Do you have a donut? คุณมีโดนัทไหม Do you have a potato salad? Do you have a potato salad? คุณมีสลัดมันฝรั่งไหม เห็นไหมคะ แค่นี้เอง หรือคุณผู้ฟังจำได้ว่าเคยทานอะไรชอบอะไรลองถามสิ่งนั้นว่าวันนี้มีไหมนะคะ ด้วย do you have หรือ I will have เรามักจะพูดเป็น I have I have I will have นะคะ ก็คือ will จะย่อเนาะ ถัดมาค่ะ can I have ก็ได้นะคะ ใช้เป็น do you have หรือ can I have ก็ได้ Can I have a black coffee with honey? Can I have a black coffee with honey? ลองพูดตามครูได้เลยนะคะ Can I have a black coffee with honey? ขอกาแฟดำใส่น้ำผึ้ง black coffee นะคะ คือกาแฟดำ ถัดมาขอเขาแล้วบอกเราว่าจะกินอะไร ถามราคาค่ะ How much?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  ถ้าพูด how much how much แบบนี้นะคะ ต้องเป็น how much how much ต้องมีเสียงชอช้างค่ะ How much? How much is this potato salad? How much is this potato salad? How much is this coffee? How much is this coffee? How much is this donut? How much is this donut? นะคะ ก็คือถามว่าสิ่งเนี้ย how much is this นึกอะไรไม่ออกตอบแบบนี้ค่ะ how much how much นะคะ เท่าไหร่ How much is this? อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ How much is this? พร้อมกับชี้ไปสิ่งนั้นนะคะ ชี้ไปว่า how much is this? How much is this? สิ่งนี้ราคาเท่าไหร่ ง่ายไหมคะ ได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะทวนให้ตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะ ไปต่อกันก่อนนะคะ I'd like an iced cappuccino. I'd like an iced cappuccino. I would like an iced cappuccino นะคะ แค่มีคำว่า cappuccino เขาก็รู้แล้วค่ะ ice ก็คือน้ำแข็งก็คือกิน cappuccino เย็นค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยากกินเอสเปรสโซ่เย็นก็เป็น ice espresso แต่ส่วนใหญ่เอสเปรสโซ่มันจะเป็นกาแฟดำนะคะช็อตเดียวอะค่ะ เขามักจะกินเป็นเอสเปรสโซ่ร้อนกันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่เป็นเอสเปรสโซ่ใส่นมนะคะ ปกติถ้าฝรั่งเขาทานกันเอสเปรสโซ่จะเป็นกาแฟดำนะคะ จริงๆครูก็ไม่ใช่คอกาแฟขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังก็เลยลองหาศัพท์ที่เกี่ยวกับพวกกาแฟเนี่ยว่าเอ๊ะแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ คือเอสเปรสโซ่เนี่ยก็จะเป็นกาแฟดำนะคะ เป็นช็อตเลย แล้วก็ไม่เติมเลยเลยคาปูชิโน่นะคาปูชิโน่ก็จะเป็นกาแฟดำใส่นม แต่ว่ามีฟองนมด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็มีลาเต้ถูกไหมคะลาเต้ก็คือลาเต้ที่เรากินกันนั่นเองนะคะลาเต้แล้วก็อาจจะมีมอคค่าถูกไหมคะมอคค่าจะเป็นกาแฟผสมพวกช็อกโกแลตหรือบางทีอาจจะเป็นโกโก้นะคะ ต่อมาเลยนะคะ Do you have an any special? Do you have any special? Do you have any special? วันนี้มีอะไรพิเศษไหม Do you have any special? Do you have any special? Do you have Wi-Fi? Do you have Wi-Fi? คุณมี Wi-Fi ไหมคะ Do you have Wi-Fi? What's the password? What the password? What the password? อะไรคือ password หรือเราพูดว่า What the password for Wi-Fi? What's the password for Wi-Fi? ทันไหมคะ What the password for Wi-Fi? Please give me two shots of espresso. Please give me two shots of espresso. คำว่า please give me ค่ะแปลว่าให้สิ่งนี้ฉันหน่อยก็คือขอนั่นเองนะคะ Please give me, please give me เห็นไหมคะประโยคในการเราสั่งเนี่ยมีเยอะเลยนะคุณผู้ฟัง เมื่อกี้ครูบอก I will ใช่ไหม I have I will have อะไรก็ว่าไป Do you have อะไรก็ว่าไป Can I have อะไรก็ว่าไปถูกไหมคะหรือ please give me ใช่คุณผู้ฟังเดินไปแล้วก็ please give me two cup of coffee อย่างนี้ก็ได้ถูกไหมคะขอกาแฟสองแก้วหรือเราอาจจะพูดแบบที่เป็นชื่อเลยก็ได้เช่น uh, please give me ice caramel macchiato ice caramel macchiato ice caramel macchiato ขอ caramel macchiato เย็นค่ะก็คือพูดเป็นชื่อนะคะแล้วถ้าเราจะใส่ร้อนเย็นเราก็เติมไปข้างหน้า ice แล้วก็ตามด้วยชื่อนึกออกไหมคะเช่น ice cappuccino ice cappuccino no sugar ไม่เอาน้ำตาลแบบนี้ค่ะหรือ hot cappuccino no sugar I would like ถูกไหมคะเราใส่ไป I would like I will have can I have please give me อ่านี่คือสามประโยคเลยนะวันนี้ครูให้ไปสามประโยคแบบนี้เลยนะเอาไปใช้ถัดไปค่ะ Your coffee will be in ready in a few minutes. I will call you. ประโยคนี้จะไม่ใช่เราพูดละเป็นประโยคที่เราได้ยินจาก staff นะคะเจ้าหน้าที่จะบอกว่า Your coffee will be in ready in a few minutes. I will call you. เราได้ยินแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ I will call you เดี๋ยวฉันจะเรียกนะคะเขาก็จะมีชื่อเนาะเวลาเราไป starbuck เขาจะชอบขอชื่อเราเขียนไว้ที่แก้วใช่ไหมคะหรือเราพูดแบบนี้ค่ะ Can I have soy milk substitute the regular milk in the coffee? อ่าคำนี้เผื่อคุณผู้ฟังไปใช้ได้นะคะคำว่า soy milk soy milk คือนมถั่วเหลืองค่ะ Can I have soy milk substitute the regular milk in the coffee? Can I have ตึดตึด substitute ตึดตึดคือเราขอสิ่งนี้แทนที่อีกอันหนึ่งได้ไหมคุณผู้ฟังเก็บประโยคนี้ไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ที่อยากจะพูดขออะไรแทนอะไรนะคะ Can I have ตึดตึด substitute ตึดตึดโอเคไหมคะเช่น Can I have soy milk substitute the regular milk in the coffee? หมายความว่าขอเป็นนมถั่วเหลืองอ่ะบางคนแพ้นมถูกไหมคะไม่มีแลคโตสย่อยนมขอนมถั่วเหลือง substitute substitute ค่ะ substitute substitute the regular milk นมปกติ in the coffee ในกาแฟ All the table inside are occupied but our outside zone has plenty of free table. อุ๊ยถ้าเราไปเจอประโยคนี้ล่ะ all the table ได้ยินคำว่า table ปุ๊บนึกถึงอะไรคะโต๊ะ All the table inside are occupied occupy ตัวนี้แปลว่าครอบครองค่ะหมายความว่า all the table inside โต๊ะทั้งหมดที่อยู่ข้างในค่ะ are occupied ได้รับการครอบครองไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือโต๊ะเต็ม But our outside zone has plenty free tables. แต่ว่าถ้าเป็น outside zone โซนด้านนอกของเราค่ะ has plenty free table มีโต๊ะว่างเต็มเลย ทันไหมคะ ในประโยคนี้จะมีคำว่า inside inside คือด้านใน outside คือข้างนอก occupy คือครอบครองค่ะ แล้วก็ table ที่แปลว่าโต๊ะ สมมตินะ เอาใหม่นะคะ All the table inside are occupied but our outside zone has plenty of free table. เราได้ยินคำว่า table ค่ะ เราได้ยิน free table free table คือโต๊ะว่างถูกไหมคะ แล้วเมื่อกี้ก็บอก outside free table แสดงว่าด้านนอกโต๊ะว่าง จับประเด็นแค่นี้ก็พอ ว่าอ๋อ inside มัน occupy สมมติมา occupy ไม่ได้ ไม่เป็นไรนึกออกไหมคะ เราก็ได้ยินแค่ คือบางทีหนึ่งประโยคคุณผู้ฟังคะ เวลาเราจะฟังเนี่ย ครูแอบบอกนะว่าเราฟังเป็นประโยค แต่เราอาจจะไม่ต้องแปลได้ทั้งหมดก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ดูคำที่มันเป็น keyword ที่เขาพูดนะคะ ถัดมา I'm being served thanks ฉันได้รับอาหารแล้วขอบคุณนะคะ I'm being served I'm being served นะคะ แปลว่าฉันได้รับการเสิร์ฟแล้ว thanks Eat in or take away Eat in or take away กินที่นี่หรือนำออกคะ Eat in or take away Eat in นะคะหรือบางทีเราอาจจะเจอคำว่า here ก็ได้นะ You eat here or take away กินที่นี่หรือว่า take away นะคะ เขาจะขึ้นเสียงสูงนะ Eat in Eat in or take away Eat in or take away โอเคไหมคะ เราจะได้ยินประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะบอกเขาว่า I will go for a cup of latte I will go for a cup of latte ขอกาแฟลาเต้หนึ่งแก้วนะคะ Would you like to add an extra flavor Would you like to add an extra flavor นะคะ ก็จะบอกว่าวิคุณจะอยาก add รสชาติอะไรเพิ่มเติมไหม จริงๆใน Starbucks นะคะครูเคยลองคุยกับบาริสต้านะคะอ่าบาริสต้าคือคนชงกาแฟใช่ไหมคะครูเคยถามว่าเอามีอะไรแบบอ่ะประมาณว่าเราเข้าไปครั้งแรกเนี่ยก็ถามว่าเออมาครั้งแรกค่ะ แนะนำอะไรดี recommended menu ใช่ไหมคะ recommended menu อะไรคือ recommended menu What is recommended menu อะไรคือเมนูแนะนำคะเขาก็จะบอกว่าถ้าเป็นกาแฟร้อน จริงๆ ส่วนใหญ่คนชอบไปทานกาแฟร้อนนะคะ ถ้าเป็นแบบต่างชาติ หรือว่าจริงๆ เป็นคนไทยที่เป็นคอกาแฟ เพราะว่าจริงๆ ตัวที่เป็นแบบเย็นนะคะครูเคยถามนะคะ เขาบอกมันจะเป็นการเติมไซรัปเข้าไป ก็คือไซรัปกลิ่นต่างๆ รสชาติต่างๆ นั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวาน แต่ถ้าเราชอบกาแฟเลย เราอยากลิ้มรสหรือได้กลิ่นกาแฟเนี่ย เราต้องกินเป็นกาแฟร้อนนะคะ แต่ถ้าเราชอบเป็นนมๆหน่อยก็กินเป็นลาเต้หรือถ้าชอบฟองนมอย่างครูไม่ชอบ ครูเป็นคนไม่ชอบฟองๆนะคะ ครูก็จะไม่ค่อยทานคาปูชิโน่โอเคเนาะ เราจะได้สั่งถูก ถ้าเราอยากแบบกาแฟนี้มาจากโคลัมเบีย กาแฟนี้มาจากโมร็อกโกอะไรเงี้ยค่ะ หรือกาแฟนี้มาจากบราซิล หรือมาจากลาว เวียดนาม พม่า คือจริงๆ ฝั่งเอเชียบ้านเราก็มีกาแฟเยอะนะคะ ดังนั้นเราก็ลองดูกัวเตมาลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งครูไม่ใช่คอกาแฟครูไม่อินเท่าไหร่นะ ชอบทานกาแฟ แต่ว่าไม่ได้แบบ ดื่มด่ำกับรสชาติขนาดนั้นขอแค่ให้ได้กินพอนะคะแล้วจริงๆเป็นคนซ่านะคะทานกาแฟสดแล้วเวียนหัวด้วยนะคะต้องกินเป็นพวกแบบ decaffeine นะคะ decaf อะรู้จักคำนี้ไหมคะ decaf ก็คือเป็นเหมือนเขาเอาคาเฟอีนออกมันก็จะช่วยลดเรื่องอาการปวดหัวนะคะอ่ะแต่ที่ครูยกเรื่อง starbuck เข้ามาเพราะว่าเป็นกาแฟที่ครูทานแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของพันธุ์กาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีเรื่องอาราบิก้าโรบัสต้าอะไรแบบนี้ถูกไหมคะก็อันนี้ครูไม่พูดถึงแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่ได้มีความรู้ด้านนี้แต่ว่าให้คุณผู้ฟังคุ้นๆกับชื่อเนาะว่ามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะแล้วก็อยู่ที่การคั่วว่าคั่วยังไงใส่กับอะไรกลิ่นมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็อย่างครูทานเนี่ยถ้าครูทานกาแฟสดจริงๆคุณคุณจะเวียนหัวนะคะมันอาจจะมีพวกคาเฟอีนแรงหรือว่าเรื่องของการคั่วแต่ว่ากินใน starbuck ไม่ค่อยเป็นนะคะก็แสดงว่ากาแฟเขาอาจจะไม่แบบอาจจะเป็นกาแฟตัวที่คั่วมาโอเคหรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าก็กาแฟที่ทานได้ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเป็น Amazon นะคะ Amazon บางตัวครูทานแล้วเวียนหัวเพราะว่ากาแฟแรงหรือ Inthanin เงี้ยก็ก็แรงนะคะอันนี้อันนี้ไม่ได้โปรโมชั่นหรือว่าสปอนเซอร์จากที่ใดนะคะคุณผู้ฟังคะแต่ว่าอันนี้จากตัวครูเองบางคนอาจจะแบบอืมฟังแล้วเออใช่เป็นเหมือนกันเลยหรือบางคนบอกไม่จริงนะคะก็แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะคะว่าทานกาแฟได้แบบไหนเอาละค่ะกลับมาในประโยคต่อมานะคะว่า what size อ่าถ้าคุณผู้ฟังได้ยินคำว่า size size คือถามขนาดแล้วใช่ไหม what size of coffee would you like ตรงนี้เราก็จะเตรียมตัวเอา tall grande หรือ venti ของเราไปใช้ได้ละใช่ไหมคะเราก็หรือเราบอกเอา small เขาก็เข้าใจนะคะคุณผู้ฟัง What are you having นี่เป็นประโยคที่เขาถามเราแล้วนะ What are you having คุณอยากทำอะไร Are you ready to order Would you like to order now ถูกไหมคะ Would you like to order now อยากสั่งแล้วหรือยังนะคะหรือ I would like coffee to go เราอาจจะแบบ okay excuse me I would like coffee to go ขอโทษนะครับผมขอกาแฟแบบ to go ก็คือกาแฟแบบที่ไม่กินที่นี่เอากลับเห็นไหมคะง่ายๆแค่นี้เลย excuse me excuse me นะก็คือเราเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ excuse me I would like coffee to go ขอโทษนะครับผมขอกาแฟกลับบ้านอ่ะพนักงานจะถามว่า what size เห็นไหมพอเราไปสั่งปุ๊บเขาจะถามเลยว่า what size of coffee would you have would you like หรือถ้าเราเข้าไปแล้วเราแบบมีเมนูในใจหรือเรามีไซส์เลยอะเราก็บอกได้เลยนะคะเราจะเป็นเช่น I would like a grande size ice espresso ขอโทษนะคะขอ ice espresso ที่เป็น grande แต่ส่วนใหญ่ espresso ไม่มีใครกินช็อตใหญ่นะคะอันนี้ครูลองยกตัวอย่างเล่นๆเราหรือเราอาจจะบอกว่า excuse me I would like a hot cappuccino to go อยากได้คาปูชิโน่ร้อน to go ค่ะอาจจะใส่แก้วเข้าไปด้วยก็ได้เช่น uh, I would like a venti hot cappuccino to go เห็นไหมคะเราใส่ขนาดเข้าไปใส่ว่าเป็น ice หรือเป็น hot แล้วถ้าเราบอกว่า no milk ไม่เอานมค่ะอ่าแต่ถ้า no milk ใส่กับคาปูชิโน่ไม่ได้นะคะคน คนทำจะงงนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ สั่งลาเต้สั่งคาปูชิโน่แล้วบอก no milk เขาทำไม่ถูกกันนะ ถ้า no milk เราก็สั่งเป็นกาแฟธรรมดาค่ะโอเคไหมคะ แล้วบางทีบางสาขาเขาก็จะถามว่าจะ add syrup อะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะเหมือนประโยคนี้เลยค่ะ ที่บอกว่า would you like to add any extra flavor อยากใส่รสชาติอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอาจจะเป็น would you like to add any extra topping นะคะ อย่างเช่นอ่ะใน Starbucks จะมี Java Chip ถูกไหมคะ หรืออาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า whipped cream หรือว่าอาจจะเป็นใดๆนะคะ มีหลายแบบ บางทีอาจจะ add more เอ่อ matcha powder ขอผงมัทฉะเพิ่มหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะอ่าหรือถ้าเราอยากได้กาแฟเข้มๆนะคะ เราพูดว่า I would like strong coffee strong coffee อยากได้กาแฟเข้มๆ mild coffee กาแฟนุ่มๆค่ะ บอกเขาได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันมีหลากหลายแบบมากที่เราจะสั่งนะคะ แล้วก็สมมุติว่าอ่ะประโยคนี้เผื่อเอาไว้ใช้นะคะ สมมติก็ถามว่า would you like to order now สมมติเรายืนอยู่แล้วเรายังคิดอยู่เลยอะเราก็บอกว่า I'm sorry I'm not ready yet please help someone else I'm sorry I'm not ready yet please help someone else ทันไหมคะ ขอโทษนะครับ ผมยังไม่พร้อมเลยอ่ะช่วยคนอื่นไปก่อนละกันนะคะ ว่าง่ายๆแบบคิวถัดไปก่อนเลย ขอนึกก่อน ถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปที่เคาน์เตอร์ปุ๊บ มันจะยืนยืนต่อคิว ถ้าเรายังนึกไม่ออก เราก็บอกว่าอ่ะเหมือนครูบอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาสั่งก่อนก็ได้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ เพราะว่าบางทีเราคิดเนาะจะกินอะไรเมนูมันเยอะมากนะคะ เอาละค่ะ มาถึงในช่วงท้ายของเราอีกแล้วนะคะครูขอสรุปนิดนึงเนาะเผื่อคุณผู้ฟังจะได้เอาไปเก็บไปใช้นะคะ สรุปสำนวนนะคะในการสั่งวันนี้ ถ้าเราไปที่ร้านกาแฟ เราจะพูดว่า I will have I will have แล้วตามด้วยสิ่งที่เราต้องการสั่งค่ะ Do you have Do you have Do you have หมายถึงคุณมีสิ่งนี้ไหมก็คือเราจะสั่งอันนี้ค่ะ Can I have Can I have แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการสั่งค่ะ หรือเราอยากจะสั่งเพิ่มใส่ with เข้าไป with Can I have coffee with Java chip Can I have matcha with whipped cream แบบนี้ค่ะนึกออกไหมคะ I would like I would like แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการ จะเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มก็ได้ค่ะ I would like sandwich I would like ham cheese sandwich and a venti coffee a venti coffee ใช่ไหมคะ a venti iced coffee เห็นไหมคะใส่ใส่คำนามที่เราต้องการลงไป Do you have special หรือ Do you have recommendation หรือเราอย่างนี้นะคะ Do you have signature dish Do you have signature coffee อ่าคำนี้ดีนะคะ Do you have signature coffee คุณมีเหมือน signature ของร้านนะคะ เป็นสิ่งที่เออเป็นตัวแนะนำของเขาเลย Please give me Please give me แล้วก็ตามด้วยสิ่งต่างๆนะคะ หรือเราอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะว่า please give me ตึดด substitute ตึดดถูกไหมคะ ที่ครูสอนว่าเอ่อ please give me อันนี้ substitute แทนที่อีกอันหนึ่งได้ไหมคะ in อะไรก็ว่าไป ถ้าเราจำประโยคยาวไม่ได้แค่ please give me ตึดด substitute ตึดดแค่นี้พอนะคะ เพราะว่าเราเข้าไปในร้านกาแฟเขาทราบอยู่แล้วว่าเราจะกินกาแฟถูกไหมคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเราเราสมมติเราไปในร้านอาหารก็อาจจะใช้คำนี้ได้นะคะว่า please give me ตึดด substitute ตึดดถูกไหมคะ I will go for I will go for แล้วก็ตามด้วยอาหารเครื่องดื่ม โห มีหลายแบบเลยนะ คุณผู้ฟังอย่าลืมเก็บไปใช้นะ เยอะมากเลยนะคะ ทวนอีกครั้ง I will have Do you have Can I have I would like Do you have special Do you have recommendation Do you have signature coffee Do you have signature dish Please give me Please give me I will go for เห็นไหมคะ ได้หลายแบบมากๆเลย เห็นไหมวันนี้เอาไปสั่งกาแฟได้แล้วนะคะ ไปลองดูนะคะ ฟังครูแล้วลองลองดูลองดูว่าไปฝึกนะคะ อย่าเพิ่งไม่อายนะคะ ลองดูก็ได้ว่า I will go for อะไร Please give me อะไรก็ว่าไปนะคะ ลองไปฝึกสั่งดู และถ้าสั่งเสร็จปุ๊บ ถึงราคาค่ะ เราถามว่า how much how much how much is this how much is this แล้วอาจจะตามด้วยถ้าอยากฝึกนะ อาจจะเป็น how much is this coffee how much is this iced mocha how much is this iced matcha how much is this uh, hot cappuccino อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราถามเรื่อง Wi-Fi ได้ค่ะ เป็น do you have เหมือนเดิมนะ do you have แปลว่าคุณมีสิ่งนี้ไหม do you have Wi-Fi do you have free Wi-Fi do you have bathroom do you have available seat คุณมีที่นั่งว่างไหม What's the password for laptop computer Wi-Fi mobile phone นะคะ What's the password แล้วก็แน่นอนนะคะ ก็จะมีเอ่อถ้าเราได้ยินบ่อยๆ ก็จะเป็น your coffee will be ready in a few minutes กาแฟคุณจะพร้อมในอีกไม่กี่นาทีนี้นะคะ โอเคไหมคะ หรืออาจจะเป็น table seat หรือ room is occupied นะคะ occupy จำได้ไหมคะครูสอนไปแล้วว่า ครอบครองนะคะ โต๊ะเต็มนะคะ มีคนใช้ไปแล้วหรือ reserve มีคนจองแล้วนะคะอ่าโอเคนะคะ ทีนี้ก่อนจะลาจากกันไปนะคะ เป็นช่วงท้ายนะ ครูมีศัพท์นิดหนึ่งเกี่ยวกับกาแฟมาฝากนะคะ เรามีคำว่า americano americano ก็คือกาแฟดำใส่น้ำร้อนนะคะ cappuccino นะ cappuccino ก็คือกาแฟใส่นมนะคะ มีฟองนม ได้ไหมคะ decaf decaf อันนี้ที่ครูบอกว่าตัวครูชอบกินแบบนี้นะคะ ก็เป็นคาเฟ่เอ่อกาแฟไร้คาเฟอีนโอเคไหมคะ หรือเราจะพูดว่า doppio อ่ะคำนี้ดีนะคะ doppio หรือ double double บอกว่าเพิ่มช็อต half cup half cup นะคะ ก็คือขอกาแฟดำครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอ่อ ดีคาเฟอีนนึกครึ่งหนึ่ง latte latte คนไหนเรียกลาเต้ถูกไหมแต่ฝรั่ง is a latte latte หรือ latte อย่างนี้นะคะ แปลว่าลาเต้ macchiato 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 ก็คือเป็นเอสเปรสโซ่ใส่นมร้อนนิดหนึ่งนะคะ mocha เป็นกาแฟใส่นมแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตนะคะ ice เย็น มัทฉะนะคะ มัทฉะนี้คุณผู้ฟังรู้อยู่แล้ว มัทฉะลาเต้แล้วก็ affogato affogato ก็เป็นไอติมนะคะที่โบ๊ะลงไปในกาแฟนั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้คิดว่านะคะคุณผู้ฟังคงได้คำศัพท์ไปใช้ไม่มากก็น้อยเลยนะคะ ไปลองฝึกดูเราจะเก่งขึ้นนะคะ See you again at six p m เจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนหกโมงเย็นในวันนี้นะคะ และแน่นอนนะคะเหมือนเดิมถ้าเราไม่สะดวกฟังในเวลาที่เราเจอกันนะคะ หรือเราอยากจะไปทบทวนนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงที่ครูเคยสอนมาจนถึงวันนี้เลย สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต นะคะ และก็แน่นอนนะคะครูแนนนะคะ พัฒนินพัสริสอนและอาจารย์มริการสุขขวัญนะคะ ผู้ควบคุมรายการต้องขอ